สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาควบคู่กับเจ้าตัวกล่องมหัศจรรย์ เอ๊ะ กล่องมหัศจรรย์มาอีกแล้วเหรอเนาะมาอีกแล้วนะครับ ตัว product ดีๆ หรือตัวกล่อง AI Box ตัวนี้นะครับนะฮะเขามหัศจรรย์จริงๆนะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละค่ายนะฮะที่รองรับ Apple CarPlay นะครับสามารถใช้กล่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เราใช้ Head Unit เดิมๆ ไม่ต้องเปลี่ยน Head Unit เจ้าตัวกล่องมหัศจรรย์เสียบปุ๊บผมบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวสวิตช์เป็นจอปฏิบัติการ Android ทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix True ID โอ้โห Google Map ดูได้ YouTube ดูดีนะครับ จะเป็นลักษณะไหนนี่ในรถคันนี้เลยนะครับ เจ้าตัว Honda HRV นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวกล่องตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวดูฮะหน้าตาเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าชัดเจนมากนะครับ มัลติมีเดียภาพและเสียงครบถ้วนช่วงหน้าครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับผมได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวกล่องมหัศจรรย์นะครับนะฮะหรือเป็นกล่อง Unlock CarPlay ตัวเนี้ยนะครับบางท่านอาจจะเรียกกล่อง AI Box ก็ได้นะฮะเพราะความมหัศจรรย์ของเขามีอยู่จริงแน่นอนในรถ Honda HRV นะครับเราไม่ต้องมารอช้านะเพื่อนสมาชิกครับ จอตัวนี้นะครับเป็นจอเดิมๆนะฮะที่ติดมากับรถนะครับ ฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่ะมาดูกันเลย ผมเสียบสายปุ๊บนะจะขึ้นตัวนี้นี่นะครับนี่ CarPlay Apple CarPlay กดเข้าไปเป็นยังไง เป็นแบบนี้เพื่อนสมาชิก อันนี้ผมไม่ใช่เป็นมายากลเปลี่ยนจอสลับอะไรอย่างนี้นะ จอเดิมแต่สวิปมาเป็น เห็นไหมครับ โอ้โหน้อง มหัศจรรย์จริง ๆ นะครับ ถ้ามหัศจรรย์จริงนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกครับ จอตัวนี้นะฮะนะครับ ผมมุมมองของเขานี่คือเขาโอเคอยู่แล้วนะครับ แต่เสริมที่ตัวกล่องนี้นะครับมัลติมีเดียภาพและเสียงนี่คือครบถ้วนมากนะครับ และสามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ด้วย โอ้โห เป็นไงครับนะฮะโหลดแอปต่างๆ ได้อย่างมากมายหลากหลายกับช่องทาง Play Store นะครับ ตอนนี้เพื่อนสมาชิกนะครับ ผมได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะเพื่อนสมาชิกครับ นี่เหมือนจอ Android ดีๆ นี่เองอะครับฮะน้องลื่นไหมลื่นปื๊ดไหมโอ้โหลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยฮะ ดูสิครับ นี่ ดูสิครับอ่ะลองมาตรงนี้อ่ะดูการ์ตูนก่อน นี่เพื่อนสมาชิก
ขั้นตอนการติดหนวดแบบใช้กาวขวด
ทุกๆอย่างนะ ที่รถคันนี้มีฟังก์ชันระบบแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ
ขั้นตอนแรกให้ทำการทาพื้นผิวหน้าที่จะติดหนวดก่อน
ผมไม่ได้โม้รวมไปถึงนี่
ด้วยการคนหรือเกลี้ยง
ปุ๊บ
หากท่านใดไม่มีเครื่องทำหนวดไฟฟ้าก็ใช้โฟมหนวดทั่วๆไปก็ได้เหมือนกันครับ
เห็นไหมครับ เหมือนเดิมใช้งานได้นะครับ นะฮะ โอ้โหอันนี้ต้องมหัศจรรย์จริงๆ
ต่อไปล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าเพื่อชำระล้างคราบบริเวณผิวหน้า
ต้องให้ผมแล้วล่ะ รีวิวนี้ นะครับ
และล้างออกด้วยน้ำ
นี่เพื่อนสมาชิก เพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกติอ่ะเรามาดูกันก่อนเพื่อนสมาชิกอ่ะดูครับผ่อนคลายกับเจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้เลยนะครับ แมวเหมียวกับทอมแอนเจอรี่เนี่ยนะฮะ นะ เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกตรงนี้มันง่ายสะดวกจริงๆเลยเนี่ยผม แม่นี่เพื่อนสมาชิก นะครับฟังก์ชันนะฮะในการกด back กลับตัวนี้ นะครับเราสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนี่นะครับจะเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้เหมือนเดิมจริงๆนะครับเนี่ยนะฮะผมมีตัว product ดีๆต้องมารีวิวนะครับ เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับโอ้ยน้องพี่เสียดายอ่ะ นะครับรถพี่ยังใหม่อยู่เลยพี่ไม่อยากมาเปลี่ยนจอก็มาใส่กล่องมหัศจรรย์นะครับ Unlock CarPlay ตัวเนี้ยเพื่อนสมาชิกครับ นะฮะเดี๋ยวดูอีกนิดนึงผมมาเกี่ยวกับระบบเสียงกันก่อนดูเสียงกันบ้างเพลงเป็นยังไงขออนุญาตเปิดครับปุ๊บ นี่ มา เป็นไงครับ
ถึงน้องสิเมาซุมือถึงมือสิกำแต่ขวด ยังคงหักแสนเจ็บปวดที่ผ่านมา บ่เคยพอดอกหาจริงมีแต่ถึกทิมป้า เป็นสาวขี้เหล้าจนไทยบ้านซา เมาบ่เป็นท่าจักไผ สิเอา ความจริงใจบ่ได้วัดกันที่ดีกรี
เพื่อนสมาชิก เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนสมาชิกน้องมีอย่างอื่นไหมมีครับ กดเลยครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เพื่อนสมาชิกครับ นะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูครับ Google เราสามารถค้นหาได้นะครับ นะฮะโอ้โหอะไรฟังก์ชันต่างๆการเชื่อมต่อสตรีมมิ่งนะครับนะฮะเพื่อนสมาชิกขับรถไปนะครับกด ปึ๊บรับสายพูดสายโดยไม่ต้องจับสมาร์ทโฟนโทรให้เสียสมาธิในการขับขี่และรวมไปถึง Google Map นะครับผมบอกเลยว่า Map ตัวนี้ผมให้อีกแล้วเขาไม่นอกลู่นอกทางนะครับตั้งจุดหมายตรงไหนนะครับเขาบอกเลยว่าไปถึงที่อย่างแน่นอนนะครับเขาจะไม่มีการเลี้ยวซ้ายไปแวะตรงนู้นเลี้ยวขวาแวะตรงนี้นอกจากเพื่อนสมาชิกหิวข้าวเองแวะเองโอเคผมให้นั้นผมข้ามก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนสมาชิกนะครับฟังก์ชันตรงนี้ก็ถือว่าพื้นฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ กด home กลับมานะครับเพื่อนสมาชิกครับโอเคไหมครับอันนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับ 100% เกี่ยวกันนะครับติดตั้งเจ้าตัวกล่องมหัศจรรย์นะครับในรถ Honda HRV คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสวัสดีครับ